สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เพื่อนๆกัลยาณมิตรที่น่ารักในช่อง Kulyada Love Tarot นะคะ หน่อยมีความรู้สึกว่าคนที่เข้ามาพบเห็นคลิปนี้นะคะ กับคำที่หน่อยอธิษฐานจิตถามว่าเราคือคนที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ คัดสรรหรือดูแลเป็นพิเศษแล้วหรือไม่นะคะ ตกออกมาแบบนี้ ทุกคนคิดว่ายังไงเอ่ย The World หน่อยมีความรู้สึกว่าคุณณเวลานี้นะคะ อยู่ในจุดที่รายล้อมไปด้วยเหมือนกับเขาจะบอกว่ามันคือสิ่งมหัศจรรย์นะคะ สิ่งมหัศจรรย์รายล้อมไปด้วยสติปัญญา รายล้อมไปด้วยประสบการณ์ รายล้อมไปด้วยองค์ความรู้ The World เนี่ยจริงๆแล้วมันคือความสมบูรณ์แบบ หรือบางทีมันอาจจะแปลว่าการเสร็จสิ้น จบสิ้นจากอะไรบางอย่าง เพื่อเริ่มต้นอะไรบางสิ่ง หน่อยมีความรู้สึกว่าคนที่เข้ามาพบเห็นคลิปนี้อาจจะมีความเกี่ยวข้อง อาจจะเป็นเวลาที่คุณมาพบเห็นคลิปนี้ เลขท้ายบัตรนะคะ เบอร์โทรศัพท์ วันเกิดเดือนเกิดที่อยู่นะคะ บ้านเลขที่ เลขรถที่มีเลข 1 เลข 2 แล้วก็เลข 3 เกี่ยวข้องนะคะ ลองสังเกตดูคุณอาจมาพบมาฟังคลิปนี้ในช่วงเวลา 12:33 นาทีนะคะ หรืออะไรอย่างนี้ก็เป็นได้ หน่อยมีความรู้สึกว่าคุณได้ถูกปกป้องคุ้มครองนะคะ เห็นไหม The World เนี่ย บางคนอาจจะนับถือองค์พระแม่ธรณี หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นผู้หญิงนะคะ องค์พระแม่ธรณี พระแม่โพสพ พระแม่คงคา พระแม่ลักษมี พระแม่สุรัสวดีนะคะ พระแม่กาลีนะคะ หรือพระแม่กวนอิมนะคะ หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดที่ท่านนับถือที่เป็นองค์ผู้หญิงที่มีความ แต่หน่อยยังมีความรู้สึกว่าหนักไปที่องค์พระแม่ธรณีนะคะ คนที่เข้ามาพบเห็นคลิปนี้ จากคำถามที่ถามเลยก็คือ คุณได้รับการปกป้องคุ้มครองจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างเขาเรียกว่าเป็นลูกรัก เป็นเคสพิเศษหรือไม่นะคะ จริงๆแล้วคำตอบก็อยู่ใน2ใบนี้แล้วแหละนะคะ แต่ว่าพอดี2ใบนี้หน่อยเปิดออกมาเป็นตัวตนนะคะ ของคนที่เข้ามาพบเห็นคลิปนี้นะคะ อันนี้เป็นตัวตนของคุณ ทีนี้เรามาดูเหตุผลขอ3ใบก่อน อันนี้คือการที่ให้ความสำคัญเป็นพิเศษ อันนี้คือเหตุผลที่คุณเป็นคนที่มีความเห็นไหม ลูกรัก ลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ ใครที่เข้ามาพบเห็นคลิปนี้นะคะ หน่อยบอกเอาไว้เลยว่าเหตุผลนะคะที่คุณเป็นคนที่ถูกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ คอยดูแลจับตามองปกป้องคุณเป็นพิเศษ เพราะคุณคือลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ค่ะ คุณเป็นคนน่ารัก คุณเป็นคนจิตใจดี คุณเป็นคนที่อาจจะเคยผ่านเรื่องราวที่มันเป็นในเรื่องของ toxic พบเจอปัญหานะคะ มากมายมาแล้ว แต่หน่อยมีความรู้สึกว่าณเวลานี้คุณอาจจะกลายเป็นคนใหม่ คุณอาจจะปรับเปลี่ยนวิถีชีวิต คุณอาจจะเข้าสู่นะคะ เส้นทางของการปฏิบัติอย่างจริงจัง หรือถ้าไม่ได้ปฏิบัติอย่างจริงจัง แต่คุณก็มีการเปลี่ยนแปลงแนวความคิดนะคะ เหตุผลนะคะที่คุณถูกจับตามองและถูกดูแลรักษาจากองค์ครูครูบาอาจารย์อย่างเป็นพิเศษนะคะ เพราะหน่อยมีความรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่มีความชัดเจนในเรื่องของเป้าหมาย เป็นคนที่ไม่ว่าคุณจะตัดสินใจทำอะไร นี่ก็ควีน นี่ก็คิงนะคะ คุณจะนึกถึงคนที่อยู่ภายใต้การดูแลของคุณก่อนเสมอนะคะ เพราะหน่อยมีความรู้สึกว่าการที่เราเป็นคนที่มีจิตใจที่เป็นผู้ให้เนี่ยนะคะ ยิ่งคุณให้ ยิ่งคุณเห็นใจ ยิ่งคุณเมตตา ยิ่งคุณดูแลคนอื่นด้วยความจริงใจ จากใจจริง ไม่ต้องการสิ่งที่เขาเรียกว่าสิ่งตอบแทนนะคะ คุณยิ่งจะได้รับกลับมาอย่างมหาศาล คุณเอาตัวอย่างง่ายๆ พอดีคิงกับควีนโผล่ขึ้นมาเนาะเดี๋ยวหน่อยขอถืออย่างนี้เนาะหน่อยมีความรู้สึกว่าคนที่เข้ามาพบเห็นคลิปนี้ คุณเป็นคนที่มีความกตัญญูกตเวที คุณอาจจะเป็นลูกที่อาจจะต้องได้อยู่ดูแลบุพการี ผู้มีพระคุณ ในครอบครัว หากสมมุติว่ามีลูกด้วยกัน 2-3 คน คุณอาจจะเป็นคนที่ตอนเกิดมาอาจจะได้รับการเลี้ยงดูเท่าเทียมกัน ไม่ได้มีความพิเศษใดๆ แต่ยิ่งนานวันเข้ายิ่งโตขึ้นยิ่งมีความพัฒนามากยิ่งขึ้น คุณจะกลายเป็นเหมือนกับทุกอย่างกำลังหลอมรวมเข้ามาอยู่ในตัวคุณ เหมือนกับคุณจะพบเห็นอนาคตไกลๆว่าคุณอาจจะเป็นคนที่ได้อยู่กับคุณพ่อคุณแม่บุพการีหรือผู้มีพระคุณที่คอยดูแลปกปักรักษาคุณอยู่ คุณอาจจะเป็นคนที่ไปที่ไหนจบมาเรียนจบมาไปทำงานที่ไกลๆสุดท้ายก็ได้กลับมาอยู่ดูแลพ่อแม่บุพการีนะคะ หรือคุณอาจจะเป็นคนที่ไม่ว่าจะทำอะไรก็เป็นที่คาดหวัง อาจจะเป็นน้องคนกลาง อาจจะเป็นน้องคนเล็ก แต่กลายเป็นคนที่สามารถที่จะนะคะหาเงินเข้าในบ้าน สามารถที่จะเป็นคนที่ทำให้ในบ้านมีชีวิตที่กินดีอยู่ดีมากขึ้น กลายเป็นคนที่มีอิทธิพลในการตัดสินใจอะไรหลาย ๆ อย่างในครอบครัว หรือถ้าเผื่อบางคนบอกว่าไม่ได้มีครอบครัวที่เป็นแบบนี้ บางคนก็อาจจะเป็นคนที่เข้าไปในสถานที่ทำงานหรือสังคมใดสังคมหนึ่งที่คุณอยู่ และคุณรู้สึกว่าคุณคือความหวังของหมู่บ้าน เหมือนกับพอมีอะไรคุณต้องกลายเป็นคนที่ action หรือว่าทำมากกว่าคนอื่น ๆ เพราะด้วยศักยภาพสิ่งที่คุณเกิดมานะคะ เป็นทั้ง queen เป็นทั้ง king เป็นคนที่ทำอะไรไม่ได้หวังหน้า ไม่ได้หวังการยกย่องชมเชยใด ๆ เป็นคนที่ทำอะไรทำอยู่เงียบๆ แต่เป็นคนที่มีความชัดเจน เพราะฉะนั้นพอคุณทำสิ่งเหล่านี้สะสมไปเรื่อยๆ คนอื่นๆ คนรอบข้างสังคมเพื่อนร่วมงาน หรือแม้แต่กระทั่งคนในครอบครัว เขารับรู้ได้ว่าคุณเป็นคนที่ไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์ กระทันหัน หรือปัญหาสะสม หรือสิ่งที่มันเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่ามันเรื้อรังต่างๆ คุณจะเป็นคนเบอร์ต้นๆที่จะต้องได้ออกหน้า หรือต้องได้รับผิดชอบ หรือต้องได้แก้ไข หรือต้องได้รับมอบหมายให้ได้ทำสิ่งนั้นๆ เพราะว่าคุณเป็นคนที่เมื่อได้รับมอบหมายสิ่งใด คุณจะทำอย่างเต็มที่ค่ะ อาจปากอาจจะบ่นหน่อยว่าทำไมอะไรๆก็มีแต่เรา แต่สุดท้ายแล้วทุกอย่างคุณทำด้วยใจค่ะ เพราะคุณรู้สึกว่าสิ่งที่มันจะมีผลกระทบต่อคนอื่นๆน่ะ คุณจะไม่สามารถที่จะปล่อยผ่านหรือว่าทำเพียงผักชีโรยหน้าได้ เหมือนกันค่ะ การที่คุณเป็นลูกที่ถูกคัดเลือกจากเบื้องบน หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ ให้คุณได้กลายเป็นคนอาจที่ต้องได้รับผิดชอบครอบครัวดูแลคนอื่นผลักดันให้คนอื่นไปสู่ฝั่งฝันก่อนคุณค่อยเป็นคนสุดท้ายที่ได้หายใจหายคอได้ หรือเป็นคนที่ต้องได้อยู่ดูแลบุพการีพ่อแม่บรรพบุรุษ หรือคนที่เป็นคนที่เลี้ยงดูเรามาเนี่ย เพราะนี่คือสิ่งที่ถูกกำหนดมา และที่ผ่านมาคุณทำได้ดีมากแล้วค่ะ คุณทำเพื่อคนอื่นมามากพอแล้ว นี่คือเหตุผลว่าทำไมคุณถึงกลายเป็นที่รักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ บรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว หรือแม้แต่กระทั่งพ่อแม่บางคนที่อาจจะล่วงลับไปแล้ว หรืออาจจะเป็นคนอื่นๆที่คุณได้ เพียรพยายามทำเพื่อเขาเหล่านั้น คุณรักใครโดยความบริสุทธิ์ใจ คุณทำอะไรให้คนอื่นด้วยความไม่คิด ในทางร้ายอะค่ะ คุณบริสุทธิ์มากในจิตใจณเวลานี้นะ หน่อยพูดถึงณเวลานี้นะคะอ่ะทีนี้มาดูกัน นี่คือเหตุผลนะ ลูกรักเลย ลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็น ผู้หญิงผู้ชายได้หมด อาจจะบางคนอาจจะ บูชาอย่างที่หน่อยว่าเนาะองค์แม่องค์ผู้หญิงทั้งหลาย หรืออีกในหนึ่งก็อาจจะบูชาเกี่ยวกับวีรกษัตริย์ หรืออันนี้นะคะคิงก็เป็นองค์ใหญ่เลยคือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าวีรกษัตริย์นะคะ องค์ ที่มีความจักรพรรดิต่างๆ บางคนก็อาจจะสวดมนต์บทจากมหาจักรพรรดิบางคนก็อาจจะบูชานะคะหรือว่าเคารพองค์ท้าวเวสสุวรรณนะคะหรือว่าองค์ พญายมราชนะคะองค์พระพิฆเนศเนาะพูดไปมันก็จะเยอะเอาเป็นว่าทั้งองค์ผู้หญิงและองค์ผู้ชายนะคะก็คอยดูแลคุ้มครองปกปักรักษาคุณในเป็นกรณีเป็นเคส by เคสไปนะคะนี่คือเหตุผล และทีนี้มาดูว่าสิ่งใดที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์อยากจะให้คุณให้ความสำคัญ หรือให้คุณให้คุณค่า นะคะกับเรื่องใด สองใบออกมาก็เป็นในเรื่องของความรู้สึกแล้วอะ ความมั่นคงในความรู้สึก ความสุขของตัวคุณค่ะ เพราะเหตุผลง่ายๆเลย การที่คุณมาพบเห็นคลิปนี้หน่อยเชื่อว่าคุณคือคนที่ผ่านการ Death and Rebirth มาแล้ว เปลี่ยนผันตัวเอง เปลี่ยนตัวเองเป็นคนใหม่ รู้ซึ้งถึงการคิดดีทำดีปฏิบัติดีแล้ว การเข้าสู่เส้นทางแห่งการเป็นบุคคลที่ เดินเส้นทางสายกลาง การนำเอาหลักคำสอน เอาความ การปฏิบัติ การคิดดีทำดีเข้ามาใช้ในชีวิต คุณกลายเป็นคนที่เพียรพยายาม มีความอดทน มีการใช้หลักของหลักธรรมคำสอนมาใช้ในความคิดมากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นสิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์ อยากที่จะให้คุณให้ความสำคัญณเวลานี้เลย หน่อยมีความรู้สึกว่าอยากให้คุณปล่อยวางในเรื่องของการพยายาม ดิ้นรนทำเพื่อคนอื่นจนคนอื่นเขาไม่ได้มีการเรียนรู้ ในโลกของตัวเอง เพราะคุณลองนึกย้อนกลับไปดูนะคะว่ากว่าที่คุณจะมาเป็นคุณได้ทุกวันนี้ คุณต้องผ่านสมรภูมิแห่งชีวิตมาแล้วมากมายแค่ไหน และคุณก็กลายเป็นคนที่มายืนอยู่จุดนี้ได้มีความแข็งแกร่ง มีความนิ่ง มีความเสถียรในอารมณ์ มีความแข็งแกร่ง ผ่านพ้นอุปสรรคปัญหา ภูเขาคืออุปสรรคปัญหาต่างๆมาได้เนี่ย จนกลายเป็นคุณในทุกวันนี้ จนกลายเป็น The World จนกลายเป็นคนที่มีพร้อมในเรื่องของภายนอกและภายใน กว่าจะกลายเป็นคุณได้ทุกวันนี้คุณผ่านอะไรมามาก เพราะฉะนั้นหน่อยมีความรู้สึกว่าสิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์อยากจะบอกคุณเลยก็คือว่าขอให้คุณได้ปลดเปลื้องพันธนาการในเรื่องของการคิดถึงแต่คนอื่นจนลืมนึกถึงตัวเอง คุณเห็นอันนี้ไหมคะ สี่เหรียญมันเรื่องของความคิดวิตกกังวลว่าสิ่งที่เรามีเราจะเพียงพอกับคนอื่นๆไหม กังวลกลัวหามาได้ไม่มากพอ กลัวว่าอนาคตข้างหน้าถ้าเผื่อไม่มีตัวเองอยู่แล้ว คนอื่นๆที่อยู่ลับหลัง คนอื่นๆที่อยู่เบื้องหลังเขาจะอยู่ยังไง ลูกหลานจะอยู่ยังไง จะทำอะไร หน่อยมีความรู้สึกว่าณเวลานี้นะคะ บางคนอาจจะอยู่ในจุดที่เรียกว่า หามาได้มากมากมากพอที่จะใช้ในชีวิตแล้วค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์ครูครูบาอาจารย์อยากจะให้คุณปล่อยวางในบางสิ่งที่บางทีมันเป็นสิ่งที่คนรอบข้าง คนที่คุณรัก เขาต้องได้เรียนรู้ ต้องมีประสบการณ์ ต้องได้ลงสนามจริงบ้าง ณ เวลานี้คุณควรอยู่ในจุดที่คุณควรที่จะนั่งดูเขา และเป็นเหมือนคิงค่ะ เป็นคนที่ใช้หลักเหตุผลและอารมณ์ เป็นคนที่มีความเสถียร เป็นคนที่สามารถที่จะให้ เรียกว่าให้ความรู้ ให้วิชาการ ให้ในเรื่องของประสบการณ์ ให้คนอื่นๆได้แล้วค่ะ คุณไม่ต้องลงมือเอง คุณไม่ต้อง take action เอง คุณไม่ต้องลงมือทำอะไรทุกอย่างด้วยตัวเอง แต่ละคนมีเส้นทางของชีวิตค่ะ เพราะฉะนั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์ที่คอยดูแลคุณเป็นพิเศษเนี่ย ที่ดูคุณอยู่เนี่ย อยากให้คุณหันกลับมารักตัวเอง ปล่อยวางในสิ่งที่บางทีมันเป็นสิ่งที่คุณไม่จำเป็นต้องเข้าไปในเส้นทางบางเส้นทาง คนคนหนึ่งไม่สามารถแยกร่างไปช่วยทุกๆคนได้หรอกค่ะ ปล่อยให้เขาได้เรียนรู้ได้ใช้ชีวิตไป และคุณก็เป็นคนที่คอยดูเขาอยู่ห่างๆ คิงคือคนที่ผ่านพ้นเรื่องราวอะไรมากๆ และเวลานี้ก็อยู่ในจุดที่ คุณสามารถที่จะมอง นะคะ คนที่อยู่เบื้องล่าง คนที่อยู่เบื้องหลัง คนที่อยู่ใต้อานัตของคุณได้แล้ว นะคะ นี่คือสิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์อยากจะบอกเลยว่า หันกลับมารักตัวเอง หันมาให้ตัวเองได้พักผ่อน บางคนทำงานมากๆ ทุ่มเทแรงกายแรงใจ หาปั่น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 หาเงินทำงาน หาเงินทำงาน จนณเวลานี้ร่างกายคุณอาจจะกลายเป็นคนที่นอนไม่พอ ทานอาหารที่อะไรก็ได้ง่ายๆ ไม่ดูแลตัวเองอย่างจริงจัง นี่คือสิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์มาบอกว่าคุณถึงเวลาแห่งการจริงจังในเรื่องของการดูแลตัวเองแล้วนะคะ การที่เราจะเป็นคนที่ออกไปสู่โลกภายนอกได้อย่างมีความแข็งแกร่ง มีความเชื่อมั่นในตัวเองเนี่ย ภายในของเราต้องมีความชัดเจน ภายในของเราต้องมีความแข็งแกร่ง ภายในของเราต้องมีความ เชื่อมั่นนะคะ เหมือนคนที่เขาฝึกปฏิบัติ หรือว่าออกกำลังกาย หรือว่าเพียรพยายามในการสะสมนะคะ ดูแลกล้ามเนื้อ ดูแลอาหารการกินเนี่ย คนที่มีความแข็งแรงจากภายในทั้งจิตใจทั้งร่างกาย ไม่ว่าจะไปอยู่ที่ไหนพบเจอเรื่องราวอะไร เขาก็สามารถที่จะผ่านพ้นเรื่องราวเหล่านั้นมาได้นะคะ เปลี่ยนแปลงบทบาท นะคะ คุณเป็นผู้ให้มามากพอแล้วค่ะ ณ เวลานี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าคุณจงเปลี่ยนแปลงบทบาทกลายมาเป็นคนที่มีความสุขบนเส้นทางของตัวเองได้แล้ว อยากทานอะไรหาทาน อยากไปเที่ยวที่ไหนไป อยากซื้ออะไรที่เหมือนกับเป็นการ ให้กำลังใจตัวเอง ให้รางวัลกับตัวเอง คุณสามารถทำได้แล้วค่ะ เปลี่ยนแปลงบทบาท จากกลายเป็นผู้ให้อย่างเดียว ตอนนี้คุณจงเป็นผู้รับบ้าง จงเป็นที่รักของคนรอบข้าง จงเป็นที่รักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จงเป็นผู้รับ นะคะ บ้างนะคะ เพราะชีวิตเนี่ยมันจะ น่าอยู่นะคะ ชีวิตของคนเรามันจะน่าอยู่ มันต้องมีความให้และรับเท่าเทียมกันนะคะ เปลี่ยนแปลงบทบาท คำว่าหลุดพ้นกับสี่เหรียญกับคำว่าหลุดพ้นเมื่อกี้หน่อยอธิบายได้ค่อนข้างชัดเจนเนี่ย มีบ่วงโซ่พันธนาการบางอย่าง นะคะ ปลดเปลื้องออกมาได้แล้วค่ะ หลุดพ้นออกมาได้แล้ว เปลี่ยนแปลงบทบาทแล้วก็หลุดพ้นได้แล้วค่ะ เพราะเส้นทางชีวิตของคุณหลังจากนี้คุณยังต้องได้ใช้เวลาไปกับเส้นทางชีวิตของตัวคุณเอง นะคะ ความรักสุกงอม คำว่าสุกงอมเอาแค่3ใบพอเนาะ คำว่าสุกงอมในที่นี้หน่อยมีความรู้สึกว่ามันเป็นในเรื่องของชีวิตของคุณมันถึงจุดที่เรียกว่าควรจะนิ่งได้แล้ว ควรจะ stable ควรจะมีความเสถียรได้แล้ว ทั้งภายในจิตใจ แล้วก็ในเรื่องของความคิดสติปัญญาร่างกายคนรอบข้างทุกสิ่งทุกอย่าง ขอให้คุณคัดสรร ขอให้คุณปล่อยวางบางอย่างนะคะ ให้ชีวิตของคุณมีความเบามากยิ่งขึ้น ความรักที่สุกงอมอะบางคนส่วนใหญ่เนี่ยพูดเรื่องของการปฏิบัติ ตอนท้ายเนี่ยพูดเรื่องของความรักบ้างเลยละกัน บางคนนะคะ ใครดูถึงตอนท้ายนะคะ อาจจะกำลังศึกษาดูใจกับคนที่อาจจะอยู่ทางไกล หรือส่วนใหญ่แล้วได้พบเจอกัน หรือได้ปฏิสัมพันธ์กันทางโลกออนไลน์ มีการใช้การออนไลน์เข้ามาเป็นสื่อกลางในการติดต่อนะคะ เพราะสามเหรียญคือการเริ่มต้นการติดต่อ คุณอาจจะมีคนที่แนะนำให้รู้จัก หรืออินเทอร์เน็ตอาจจะเป็นสื่อกลางโซเชียลแอปต่างๆ เป็นสื่อกลางเพื่อนของเพื่อนนู่นนี่นั่นนะคะ ที่ทำให้คุณได้รู้จักกับคนคนนี้ อยู่ในช่วงของการศึกษาดูใจ หรือบางคนอาจจะกำลังนะคะเข้าแอปแล้วหานะคะ อยากที่จะลองเปิดโลกเพื่อที่จะหาใครสักคน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์บอกว่า The Lover เนี่ยมันเป็นในเรื่อง The Lovers เติม S คือการที่เราจะค้นพบคนที่ใช่สำหรับเราเนี่ย ขอให้คุณจงใช้เวลานะคะ ในการที่จะไตร่ตรองในการที่จะดูให้ดีๆ เพราะคนที่เข้ามานะคะ บางคนก็เข้ามาเพื่อผลประโยชน์ แต่บางคนก็เข้ามาเพื่อเหมือนกับเป็นอยากที่จะลองศึกษาดูใจนะคะ จริงๆ คนคนนี้หน่อยมีความรู้สึกว่าหนักไปที่คนที่อาจจะมีอายุมากกว่าคุณ หนักไปที่คนที่อายุมากกว่านะคะ เพราะว่าทั้งคิงทั้งควีนนะคะ9ถ้วย บางคนก็อาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายหรือบางคนที่เข้ามาดูคลิปหน่อยอาจจะเป็น LGBTQ นะคะ เพราะว่ามี9ถ้วยมา ไม่ว่าจะเพศไหนก็แล้วแต่หน่อยมีความรู้สึกว่าขอให้คุณนะคะ ได้ใช้เวลา เพราะหน่อยเชื่อว่าคุณเป็นคนที่อาจจะมีตัวเลือกเข้ามามากมาย นะคะ เพราะโลกออนไลน์มีตัวเลือกเข้ามามากมาย เพราะฉะนั้นขอให้คุณจงนะคะ ใช้ประสบการณ์ ใช้เซนส์ ใช้สัญชาตญาณของคุณในการคัดสรรคนที่จะเข้ามา และหน่อยเชื่อว่าคุณจะได้พบคนที่เหมาะสมและคู่ควรกับคุณจริงๆ คำว่าความรักสุกงอมเนี่ยคือการที่มันต้องใช้เวลาคัดสรรค่ะทุกคน อย่าใจร้อน อย่าบุ่มบ่าม นะคะ แล้วคุณก็จะได้พบเจอคนที่เดินอยู่ในเส้นทางเดียวกัน มีความรัก มีความชอบเหมือนกันนะคะ แล้วก็จะเป็นคนที่เหมือนกับ ทำให้ชีวิตของคุณได้เหมือนกับมีการเปลี่ยนนะคะ หลุดพ้นจากความเงียบเหงา กลายเป็นคนที่มีความสุข แต่บางคนบอกว่าไม่ได้โฟกัสในเรื่องของความรัก หากใครไม่ได้โฟกัสในเรื่องของความรัก คุณก็จะได้พบเจอเส้นทางที่มันเหมือนกับเป็นเส้นทางที่ทำให้คุณสามารถอยู่กับมันได้ในระยะยาวค่ะ เพราะว่าเป็นการสร้างขึ้นมาสานต่อขึ้นมาจนกลายเป็นโลกใหม่ของคุณแล้ว นะคะ เอาเป็นว่าใครที่พบเห็นคลิปนี้นะคะ ขอให้พิมพ์คำว่าลูกรักของจักรวาลหน่อยเห็นคำว่า the world <laughs> กับเป็น the lover ลูกรักของจักรวาล นะคะ คุณคือลูกรักของจักรวาลค่ะ คุณไม่ต้องกลัว หากสิ่งที่หน่อยพูดมานะคะ หากคุณเป็นเหมือนสิ่งที่หน่อยพูดมา การทำเพื่อคนอื่นมามาก ถึงเวลาที่ต้องเปลี่ยนบทบาทกลายเป็นคนที่นะคะ มีเส้นทางชีวิตของตัวเองแล้ว ขอให้คุณมีความสุขกับเส้นทางที่คุณเลือก ขอให้คุณมีความสุขกับคนที่คุณคัดสรร คนที่เข้ามาในโลกของคุณนะคะ หลังจากนี้นะคะ อนุโมทนาสาธุกับทุกคนที่ไปทำบุญนะคะ แล้วก็ทุกคนก็สามารถอนุโมทนาสาธุกับบุญกับสิ่งที่หน่อยได้รับจากทุกๆคน ไม่ว่าจะเป็นการกด Super Thanks ข้างล่างคลิปก็ดี คนที่ดูโฆษณาไม่กดข้ามก็ดี เพราะว่าหลังจากนี้นะคะ ทางช่องเนี่ยนะคะ YouTube เนี่ยจะมีการปล่อยโฆษณาออกมา ซึ่งใครที่ฟังคลิปหน่อยมาแล้วรู้สึกชอบนะคะ ก็ดูโฆษณาไม่กดข้ามก็จะเป็นการขอบพระคุณอย่างยิ่งนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วรายได้หน่อยก็จะเอามานะคะ ซื้อนะคะไพ่นะคะ ซื้ออุปกรณ์ต่างๆ ในการมาทำคลิปนะคะฮิวใจด้วยไพ่ยิปซีให้กับเพื่อนๆอย่างนี้ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับหน่อยนะคะ ในการที่อยากที่จะทำสิ่งดีๆให้กับเพื่อนๆอย่างนี้ต่อไป บางคนก็ถึงขั้นนะคะ ให้ค่าขนมหน่อยหลังไมค์ซึ่งหน่อยก็ได้เขียนรายละเอียดไว้ในข้างล่างนะคะ รายละเอียดการ ให้ค่าขนม ค่าน้ำชา ค่ากาแฟกับหน่อยนี้นะคะ เอาเป็นว่าหน่อยเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ ขอให้ทุกคนได้เป็นลูกรักของจักรวาล ขอให้ทุกคนนะคะ ได้หันมารักตัวเองนะคะ ให้ได้มีความสุขในสิ่งที่เราหามานะคะ จากนี้ไปนานๆนะคะ โอเคค่ะทุกคนหน่อยไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย